เชิญครับ
แม่อันนี้ได้แล้วนะ
เบามาก เบามาก เยี่ยมมาก แม่ไม่ต้องลงนะ แล้วแม่ก็ลอง แม่ลองทำแบบนี้
ลงแบบนี้
ใช่ใช่ประกบประกบใช่ เก่งท้องไว้ เยี่ยม เยี่ยม สวยมากภาพคู่ คนอื่นเขาไปถ่ายคู่ที่อื่น ที่นี่ถ่ายคู่ที่โยคะค่ะ เยี่ยม เยี่ยมมาก ภาพนี้ เยี่ยมแม่เอาขึ้นปุ๊บ เก่งไว้ เก่งไว้ ลองขยับมาไว้ที่ตรงข้อพับตรงนี้สิ ตรงนี้
งอก่อนเนาะ
ได้งอก่อนได้ค่ะ งอก่อนก็ได้ งอก่อนก็ได้ งอก่อน งอแบบนั้นก็สวย เยี่ยม ไอ้ขมิบเขมวตรงท้องหน่อย เยี่ยม เยี่ยม มี